มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ชมพู่ลั่น พร้อมตัดขาดป้าแต๋นค่ะ เมื่อวันที่ 2 กันยายน 64 ที่ผ่านมามีรายงานข่าวว่าป้าแต๋นหรือว่านางสมพรหลาโพ จะถูกแจ้งข้อหาในคดีน้องชมพู่ในวันเสาร์ที่ 4 กันยายน 64 เป็นข้อหาร่วมกันกระทำความผิดกับผู้ต้องหา โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือว่าสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือว่าผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะตำรวจได้เชิญตัวนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล ลุงเขยน้องชมพู่ไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในข้อหาเจตนาฆ่าในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะ กระทั่งอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายในสำนวนการสอบสวน โดยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านางสมพรได้ร่วมกระทำความผิดกับผู้ต้องหานะคะโดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าทำให้ชันสูตรพลิกศพหรือว่าผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามปวิอาญามาตรา 150 ผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือว่าสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือว่าผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือทำเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปีหรือปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริตหรือเพื่ออำพรางคดีผู้กระทำต้องระวังโทษเป็น2เท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะนางสาวสมพรยังถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา 83 ประมวลกฎหมายอาญาซึ่งบัญญัติในกรณีความผิดโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปผู้ใดร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ โดยได้ส่งเอกสารและก็หลักฐานและเชิญตัวป้าแต๋นเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 4 กันยายน 64 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่สภ.กกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ล่าสุดนะคะนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตนและครอบครัวรวมถึงคนใกล้ชิดกับน้องชมพู่ ล้วนถูกสอบปากคำซึ่งทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเองโดยในกรณีที่เกิดขึ้นถ้าอีกฝ่ายมีคำตอบก็แค่พิสูจน์ตัวเองเพราะขณะนี้ตนไม่รู้ว่าจะเชื่อคำพูดของใครดีจึงขอเชื่อในกระบวนการยุติธรรม โดยตนขอยืมคำพูดของผบ.ตร.มาใช้หากนิ้วไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งไปทั้งนี้ตนขายของออนไลน์อยู่ภายในบ้านจึงไม่ได้ไปสุงสิงกับอีกฝ่ายเลยไม่รู้ถึงความเป็นไปและยังไม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ตำรวจมีหน้าที่ต้องทำ มีหน้าที่ต้องสงสัย ใช่ไม่ใช่ ผิดหรือถูกต้องพิสูจน์ตัวเอง อย่างไรก็ตามนะคะป้าแต๋น หลักฐานมัดร่วมมือกับสามี แม่ชมพู่พร้อมตัดขาดหากมีความคืบหน้าอย่างไร จะรีบรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ